สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปไกด์ตัวละครสี่ดาว สอง ตัวที่ออกแบบมาได้ครบครันที่สุดในเกม นั่นก็คือ Bennett กับ Xingqiu ตัวละครทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ใครมีประดับ ไอ ดี ไว้ ใครมีติด ไอ ดี เนี่ย เป็นอันต้องปั้นกันทุกคนนะครับ เพราะว่ามีประโยชน์มากมายหลากหลายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Bennett ที่สามารถ heal ได้ล้างสถานะได้ buff damage ได้ แล้วก็เป็นตัวปั่นพลังงานให้ทีมได้ในตัวเดียวกัน หรือว่าจะเป็นทางด้านนายน้อยที่มี skill ที่แรง สามารถลด damage ให้เพื่อนได้ทำ damage จากนอกสนามได้ ก็ยัง heal เพื่อนได้นิดหน่อยอีกด้วย ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง skill ที่สำคัญ สไตล์การเล่น แนวทางการปั้น แล้วก็ทีมที่ สอง ตัวเนี้ยสามารถไปอยู่ได้ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมขอเริ่มที่ตัว Bennett ก่อนละกัน Bennett เนี่ยมีจุดเด่นอยู่ที่ skill E ที่มี cooldown สั้นมากๆ โดยการกดครั้งเดียวเนี่ย cooldown จะอยู่ที่ ห้า วิ แต่ถ้ามี passive ที่เลื่อนขั้นที่หนึ่งเนี่ย cooldown จะเหลือเพียงแค่ สี่ วิ และนี่ก็คือเหตุผลที่ Bennett สามารถปั่นพลังงานธาตุได้ดีมากๆ ก็คือ cooldown skill E น้อย เราสามารถสลับ Bennett มากด spam skill E ได้เลย แถมเมื่อ Bennett ใช้ skill E ในวง ulti ของตัวเอง cooldown ของ skill E เนี่ยจะลดลงอีกครึ่งหนึ่ง ก็เหลือประมาณ สอง วินะ ซึ่งแบบนี้ดีมากๆในการใช้ skill E ใน ulti ของ Bennett เอง ก็ยิ่งทำให้ประสิทธิภาพในการปั่นพลังงานธาตุเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก จุดเด่นต่อมาคือ skill Q ulti ของ Bennett เนี่ยเป็นการวางวงไฟบนพื้นนะ ซึ่งวงไฟเนี้ยจะทำการ heal เพื่อนที่มีเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตามค่า เอช พี ของ Bennett และจะทำการ buff damage เพื่อนที่มีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้า Bennett ได้รับการปลดกลุ่มดาวที่ หนึ่ง แล้วเนี่ย ก็จะทำการ buff damage เพื่อนต่อให้เพื่อนเลือดน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ โอเค รู้ skill แล้ว ทีนี้ทุกคนก็คงจะเดาได้ว่า Bennett เนี่ยจะเล่นยังไงนะ โดยเริ่มต้นถ้า Bennett มี ulti เนี่ยสามารถกด ulti ได้เลย แล้วก็กด skill E ตีไปทีนึง จากนั้นให้สลับเพื่อนๆออกมา heal หรือว่าออกมาทำ damage เราอาจจะสลับ Bennett ออกมากด skill E บ้างเป็นครั้งคราวก็ได้ แต่ว่าขอให้ไม่รบกวนจังหวะการทำ damage ของเพื่อนในทีมนะ แต่ว่าถ้า Bennett ไม่มี ulti เนี่ย ก็สามารถสลับ Bennett ออกมากด skill E รับลูกแก้วธาตุแล้วก็สลับออกได้ ก็ประมาณนี้นะวิธีการเล่นคร่าวๆ ต่อไปมาดูที่แนวทางการปั้นกัน Bennett เนี่ยสามารถเล่นได้หลายสายนะ ก็คือสาย heal สายปั่นพลังงาน แล้วก็สาย damage เอง เรามาดูในส่วนของ Artifact กันก่อนดีกว่า Artifact ที่ดีที่สุดสำหรับ Bennett เนี่ยก็คือ Artifact สี่ Noblesse เพราะว่าจะสามารถ buff damage ให้เพื่อนได้อีก แล้วก็เพิ่ม damage ulti ของตัวเองด้วย รองลงมาจะเป็น Artifact สี่ Emblem จะดีในสาย Bennett ปั่นพลังงาน ที่เน้นค่า Energy Recharge เป็นหลักเลย และ Artifact ทางเลือกนะก็คือ สอง Noblesse สอง Crimson อันนี้ก็จะเอาไว้เล่น Bennett สาย damage นะ เรามาดูในส่วนของนาฬิกา ถ้วย แล้วก็หมวกในแต่ละสายกัน ในส่วนของนาฬิกา ถ้าเน้นเป็นสาย heal ก็จะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์สายปั่นพลังงานจะเป็น Energy Recharge และสุดท้ายสาย damage ก็จะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ในส่วนของถ้วย ใครเล่นสาย heal อยู่แล้ว และอยากได้ heal เพิ่มอีก ให้ใส่ เอช พี เปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าอยากได้ damage เพิ่มสำหรับทุกๆสาย ให้ใส่เป็นโบนัสไฟ สุดท้ายส่วนหมวก ถ้าอยากได้ heal เพิ่มให้ใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ถ้าอยากได้ปั่นพลังงานเพิ่มให้ใส่เป็น Energy Recharge แต่ว่าถ้าอยากได้ damage เนี่ยให้ใส่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ Crit Rate ไม่ก็ Crit Damage นะ ส่วน Stat รองให้เน้นไปที่ Energy Recharge Crit Rate Crit Damage Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอาวุธกัน อาวุธที่นิยมใส่ให้ Bennett เนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบนะ ก็คืออาวุธที่ให้ค่า Base Attack สูงๆ แล้วก็อาวุธที่ให้ค่า Energy Recharge ตัว Base Attack ของอาวุธเนี่ยจะเป็นค่า Attack ที่ได้จากอาวุธตรงๆเลยนะ ไม่ใช่ค่าโบนัส stat อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่า อาเมโนมะที่เลเวลหนึ่งเนี่ยจะให้ base attack ประมาณ สี่สิบเอ็ด แต่ส่วน attack ที่เพิ่มมา สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไม่นับเป็น base attack นะ อาวุธที่มี base attack สูงๆที่ Bennett ใช้กันเนี่ยก็จะมีเป็น Mistsplitter Aquila Favonia Skyward Summit Shaper ดาบเจดแล้วก็ The Alley Flash นะ ส่วนอาวุธแบบที่ให้ค่า Energy Recharge ก็จะแนะนำเป็น Skyward Favonius Sacrificial แล้วก็ Sackboot ตัว Sackboot เนี่ยจะดีตรงที่สามารถหา craft ได้ และไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นสายไหนเนี่ยก็สามารถเลือกดาบไหนก็ได้ที่ผมแนะนำไปเลย โน้ตสองอย่างแค่ว่าถ้าอยากปั่นพลังงานไวให้เลือกดาบ Energy Recharge แล้วก็ถ้าใส่ดาบ Favonius เนี่ยให้ปั้นส่วนหมวกเป็น crit rate เพราะว่า Favonius เนี่ยจะสร้างลูกแก้วพลังงานสีขาวเพิ่มเมื่อการโจมตีของเราติด crit เพราะฉะนั้นการใส่หมวก crit rate เนี่ยจะทำให้เราใช้ความสามารถของ Favonius ได้คุ้มค่าที่สุด ส่วนใครที่ไม่มีดาบที่แนะนำไป ให้เลือกใส่ดาบที่มี base attack สูงสุดนะ โดยลำดับการอัพสกิลของ Bennett เนี่ยจะอัพสกิล Q นำก่อน จากนั้นค่อยอัพสกิล E นะ ส่วน normal attack เนี่ยจะอัพหรือไม่อัพก็ได้ และหัวข้อที่ทุกคนมักจะถกเถียงกันมากที่สุดก็คือจะอัพ ซี หก Bennett ดีไหม ในส่วนของตรงนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครที่ยังมีตัวน้อยๆ ไม่มีตัว buff damage ทดแทน อย่างเช่นถ้าเล่นอายากะและยังไม่มีเฉินเหอ หรือว่าถ้าเล่นเซียวและยังไม่มีฟารุซัน ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งอัพ ซี หก นะ เพราะว่าเราจะได้ความหลากหลายในการจัดทีมมากกว่า ถ้าอัพแล้วเนี่ยความหลากหลายในการจัดทีมของเราเนี่ยก็จะน้อยลงได้นะ อย่างเช่นสำหรับตัวผมเนี่ยก็จำเป็นจริงๆในการใช้ผ่าน Abyss เลยอัพมา แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเล่นกับบางตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆคิดดีๆก่อนจะอัพ ซี หก นะ โอเค ต่อมามาดูตัวอย่างทีมที่ Bennett สามารถเข้าไปอยู่ได้กันดีกว่า ตัว Bennett จะสามารถไปได้หลายทีมมากๆเลย เพราะว่าเป็นตัว support ที่หลายๆทีมต้องการ อาจจะไปอยู่กับทีมอายากะ เซียว โยอิมิยะ ทีม National ต่างๆ เช่น Raiden National Childe National Nahida National หรือว่าจะเป็นทีมกันยูเมลก็ได้ หรือสุดท้ายแล้วจะเป็นทีมไหนก็ได้ที่ต้องการการ heal การ buff damage และก็การปั่นพลังงาน ต่อมาเรามาดูในส่วนของนายน้อยกันดีกว่า ตัวนายน้อยมีจุดเด่นอยู่ที่สกิล E ที่มีความแรง และก็สามารถลด damage พร้อมทั้งกับ heal ให้เพื่อนได้ แต่สกิล E เนี่ยก็มีข้อเสียที่ว่า cooldown ยาวนานมากๆ ก็คือ ยี่สิบ วิ ส่วนสกิล Q ของ Xingqiu ก็จะสามารถลด damage ให้เราได้เหมือนกัน ยังไม่พอจะทำ damage เสริมให้กับศัตรูที่เราทำการโจมตีปกติใส่ โดยการช่วยยิงดาบน้ำใส่ศัตรูตัวนั้นด้วย โดยระยะเวลาการยิงดาบน้ำเนี่ยจะเป็น สิบห้า วิ ซึ่งยาวนานมากๆเลย โอเค ดูสกิลที่สำคัญของ Xingqiu ไปแล้ว ค่อนข้างเรียบง่ายนะ ก็คือมีสกิล E ที่รุนแรง ลด damage ได้ แล้วก็สกิล ulti ที่สามารถทำ damage จากนอกสนามพร้อมกับลด damage ได้อีกด้วย ต่อมาดูที่แนวทางการเล่น ปกติถ้า Xingqiu มี ulti เนี่ยจะออกมากด ulti จากนั้นก็กดสกิล E แล้วก็สลับไปเล่นเพื่อนๆ แต่ถ้า Xingqiu ไม่มี ulti ก็กดสกิล E ถ้า ulti เต็มพอดีก็กดเลย แต่ถ้ายังไม่มีเนี่ยไม่เป็นไร ให้สลับกลับไปเล่นตัวอื่นก่อน แล้วค่อยกลับมากดนะ โดยข้อที่แนะนำมากๆก็คือ หลังกดสกิล Q Xingqiu buff damage แล้วก็ set up สภาพแวดล้อมเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้สลับมาเล่นตัวที่โจมตีปกติเป็นหลักนะ อย่างเช่นฮูเต๋า อายากะ ไรเดน โยอิมิยะ หรือไม่ก็นาฮิดะ ซึ่งที่พูดวันนี้ก็จะเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะ ทุกคนสามารถใช้ร่วมกับตัวที่โจมตีปกติเป็นหลักได้ทั้งหมดเลย ต่อมามาดูที่แนวทางการปั้นกัน โดย Xingqiu เนี่ยมีแนวทางการปั้นหลักๆคือการรีด damage เลยนะ หรือว่าเป็น sub ดี พี เอส นั่นเอง ผมขอเริ่มที่ตัว Artifact เหมือนเดิม Artifact ที่ดีที่สุดสำหรับ Xingqiu เนี่ยก็คือ สี่ Emblem เพราะว่าจะให้ทั้ง Energy Recharge แล้วก็ buff Damage Ulti ซึ่งก็คือดาบน้ำที่ยิงใส่ศัตรู เซตถัดมาก็จะเป็น สอง น้ำ สอง Noblesse หรือว่า สอง น้ำ สอง Attack และสุดท้ายก็จะเป็น สี่ Noblesse เซตสี่ Noblesse เนี่ยจะ buff damage เพื่อนด้วยนะ แต่ว่า damage ดาบน้ำเนี่ยก็จะไม่สุดเท่าไหร่ ในส่วนของนาฬิกา ถ้วย แล้วก็หมวก นาฬิกาเนี่ยให้เพื่อนๆสามารถใส่เป็น Energy Recharge หรือว่า Attack เปอร์เซ็นต์ก็ได้ ส่วนถ้วยให้ใส่เป็นโบนัสน้ำ และหมวกให้ใส่เป็น Crit Rate หรือ Crit Damage ก็ได้ ขึ้นอยู่กับ stat ของอาวุธนะ stat รองให้ลำดับความสำคัญเป็น Energy Recharge Crit Rate Crit Damage Attack Percent แล้วก็ Elemental Mastery ส่วนอาวุธเนี่ย อาวุธที่เกิดมาเพื่อ Xingqiu เลยก็คือ Sacrificial Sword เพราะว่าอาวุธนี้จะทำการกลบจุดด้อยของสกิล E ที่มี cooldown ถึง ยี่สิบ วิ โดยการที่เพิ่มโอกาสในการรี cooldown ให้เลย หากเรากดสกิล E โดนศัตรู นอกเหนือจากดาบ Sacrificial แล้วเนี่ย ทุกคนสามารถใส่อาวุธที่ให้ค่า Energy Recharge Crit Rate แล้วก็ Crit Damage ได้เลย แต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆ ก็ให้ใส่เป็น Attack Percent ก็ได้ ตัวอย่างอาวุธก็จะมีอย่างเช่น ดาบเจด Mistsplitter Skyward Amenoma ดาบ บี พี หรือว่า Black Cliff ก็ได้นะ ดาบสามดาวที่ให้ Crit Damage แล้วก็โบนัส damage น้ำเนี่ยก็สามารถใส่ได้ด้วย โดยลำดับการอัพสกิลของ Xingqiu ก็คือสกิล Ultimate จากนั้นสกิล E ส่วน Normal Attack ก็เหมือนกับ Bennett นะ จะอัพหรือไม่อัพก็ได้ โอเค สุดท้ายมาดูทีมที่ Xingqiu สามารถไปอยู่ได้กันดีกว่า Xingqiu เนี่ยสามารถไปอยู่ได้ทุกทีมที่ต้องการซับ damage เป็น damage น้ำ ไม่ว่าจะเป็นทีม Bloom Hyper Bloom National Hazer หรือว่าทีม Freeze นะ ซึ่งทีมที่ผมยกเนี่ยก็จะเป็นแค่เพียงตัวอย่างเท่านั้น ทุกคนสามารถไปเลือกปรับใช้ให้เข้ากับตัวละครของตัวเอง แต่ว่าเน้นย้ำว่าต้องมีตัวละคร Driver ที่โจมตีปกติได้ด้วยนะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไกด์สี่ดาว สอง ตัวที่ทุกคนควรปั้นติดบ้านไว้ โดยสรุปเนี่ยสี่ดาว สอง ตัวเนี้ยสามารถไปอยู่ในทีมที่หลากหลายมากๆ เพราะว่าตัวละคร สอง ตัวเนี้ยมีจุดเด่นหลักๆในการเพิ่ม damage โดยรวมให้ทีม แล้วก็มาเสริมทางด้านการป้องกัน หรือว่าการ heal ของทีมทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถยืนบนสนามได้โดยไม่ต้องกังวลสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันได้ไว้ที่ด้านล่างนะครับ หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุข สวัสดีครับ